ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลย ไป Hello guys, what's up dude? <laughs> โอเคฮะ ก็ขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตระกูลใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ทุกคนนี่เลย ตระกูลนี้ก็จะมีชื่อว่า ink ที่แปลว่าน้ำหมึกนะครับ ตระกูลนี้ก็จะเป็นของซาอินะทุกคนนี้เป็นไงโคตรหล่อ แล้วก็ตระกูลนี้นะครับจะมีโอกาสออกอยู่ที่หนึ่งทับหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับ ทุกคนโอ้โหคือแบบว่าโอกาสออกนี่แบบว่าก็เยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับอ่าโอเคโอเคครับคือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวตระกูลของซาอิให้ทุกคนดูนะครับว่าแต่ละ skill มันสามารถทำอะไรได้ แล้วความสามารถของซาอิทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเลยแล้วก็มาทำความรู้จักรายละเอียด skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับอ่ามาที่ skill แรกกันเลย skill แรกก็จะใช้จักระอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็ cooldown สิบหกวิ skill ที่สองใช้จักระอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน cooldown ยี่สิบวิ skill ที่สามนะครับจะใช้จักระอยู่ที่ สามหมื่น แล้วก็ cooldown สามสิบวิเลยนะโอ้โหแบบสุดยอดไปเลยนะครับทุกคนคือถ้าผมพูดผิดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคฮะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็มาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับอ่าโอเคก่อนอื่นเลยเราก็เปิดโหมดกันเลยนะครับปื๊บเปิดโหมดก่อนเลย ปึ้งนี่เลยนะครับทุกคนดูครับคือว่ามันจะมีอ่าพู่กันนะทุกคนพู่กันพู่กันอยู่ข้างหลังนะครับเวลาเราเปิดโหมดอะแล้วก็โหมดนะครับจะบวกจักระอยู่ที่ สองพันหกร้อย นิน สองพันสี่ร้อย หมัด สองพันแปดร้อย แล้วก็เลือด สองพันห้าร้อย นะครับอ่าเป็นไงโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะดูครับทุกคนนี่เป็นไงโอ้โหแบบแบกอ่าแบกพู่กันนะครับทุกคนข้างหลังเขาก็จะแบกพู่กันไว้นะครับโคตรเฟี้ยวอ่าโอเคแล้วก็มาดูกันที่ skill แรกกันเลยนะครับ skill V นะทุกคนดูนะครับอ่าทุกคนดูครับเป็นไงโอ้โห ทุกคนดูครับ skill V นะครับเขาจะทำการหยิบคัมภีร์ขึ้นมานะทุกคนแบบตามในในอนิเมะแล้วนะครับหยิบคัมภีร์ขึ้นมาแล้วก็วาดรูปนกนะครับแล้วก็ปล่อยไปหาศัตรูแบบเมื่อกี้เลยอ่าต่อมาดู skill B นะครับเดี๋ยวดูอ่าดูดูดูทุกคนดูอ่าเขาจะวาดคัมภีร์ก่อนนะครับพอเราปล่อย skill ปุ๊บอ่าเป็นไงทุกคนโอ้โห อันนี้ skill สองนะครับ จะเป็นการเป็นสิงโตนะครับ skill สองจะเป็นสิงโต แล้วก็ skill สองจะสามารถล็อกศัตรูได้นะครับ อ่า เท่าที่ผมดูตอนเมื่อกี้มันสามารถล็อกได้แค่สามคนนะทุกคน เดี๋ยวลองมา skill แรกกันใหม่นะ skill แรกไปครับปึ๊บ อื้อหือนี่โคตรเฟี้ยว skill แรกนะครับ จะเป็นการเสกนกนะครับ เสกนก เออ อันนี้อารมณ์จะคล้ายๆแบบ อืม พวกเขาเรียกว่าอะไรอะพวกแบบพวกดินเหนียวนะครับ ทุกคนพวกดินเหนียวจะคล้ายๆกันเลยอ่าทุกคนนี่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 ดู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  <laughs> มีนกด้วยโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะโอเคแล้วก็มาดูกันที่ skill สามมันบ้างนะครับ skill สามเป็นไงเอ่ย skill สามปึ๊บโอ้โหจะเป็นการเรียกนกตัวใหญ่ออกมาแล้วทุกคน <laughs> ล้มกันเป็นแถบโอเคครับเอ่อโดยรวมแล้วนะครับก็สามารถแบบว่าใช้ พี วี พี ได้นิดหน่อยนะครับแต่การฟาร์มก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนคือมันก็โอเคนะครับสำหรับส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันเท่มากเลยนะทุกคนอ่าต่อมาดู skill C นะครับนี่เลย skill C โอ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนวิ่งขึ้นฟ้ามาแล้ว มันน่าจะเป็น bug นะครับโอ้โหลอยขึ้นมาสักไกลเชียวอ่าเดี๋ยวลองคลิกขวา Q นะครับคลิกขวา Q มีอะไรไหมคลิกขวา Q ไม่มีอะไรนะครับ skill V ไปเสกนกขึ้นมาปุ๊บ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 ตูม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 นี่โคตรเท่ skill B โอ้โหโอ้ทุกคนทุกคนโอ้เอ้ยมันมันล็อกได้มากกว่าสามคนนะครับแต่ว่ามันจะล็อกแค่เสี้ยววิเดียวเองอะทุกคนคือมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะอ่าเดี๋ยวลองมาดู skill N กันบ้างครับ skill ที่สามปึ๊บเรียกนกตัวใหญ่ออกมาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนอ๋อมันน่าจะแบบว่าต้องคลิกนิดๆหน่อยๆนะครับเมื่อกี้แบบมันอาจจะเป็น bug นิดๆหน่อยๆมันมันเลยแบบว่าไม่ยอมปล่อย skill นะครับปึ๊บลองวาดอ่านี่เลยโอ้โห damage ก็เอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนอ่า skill ที่ skill ที่สองปึ๊บนี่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 โหเขาเฟี้ยวอ่า skill C ใหม่นะครับเมื่อกี้มันอาจจะ bug ปึ๊บนี่เลยทุกคน skill C เป็นอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็วิ่งใส่ศัตรูก็จะทำ damage ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหแบบมันดีมันก็ดีอยู่นะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันเท่มากกว่านะทุกคนคือ skill อาจจะใช้ประโยชน์ได้ไม่มากนะครับแต่ว่าเอาไปใช้เล่นเท่ๆผมก็แนะนำนะครับแบบว่าเอาไปโชว์นี่เลยซาอิมาปึ๊บเรียกนกออกมานี่ skill สองไปอ่าทุกคนดูทุกคนดูโอ้โหโคตรเฟี้ยว skill ที่สามอืมนกตัวเบ้อเร่อเลยเฮ้ยอ๋อ skill ที่สามนะครับทุกคนเวลาเขาโดน skill เขาจะลงไปนอนด้วยนะก็ทำให้เราสามารถต่อ combo ได้นะครับอ่าแล้วก็ skill ยังเป็น เอ โอ อี อีกด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวลองมา skill C อีกรอบนึง ทุกคน skill C มันชอบ bug อะครับ แต่ว่า เอ่อ อันนี้มันไม่รู้นะว่ามันเป็นที่ผมอย่างเดียวหรือเปล่า ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันมีคนใช้นะครับเมื่อกี้ แต่ว่าเขาไม่ bug ไง แต่ว่าผม bug อะสงสัยจะต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับ นี่เลยแบบดูกันแบบจุใจไปเลยนะครับ ให้ดูรู้ไปเลยว่าแต่ละ skill ทำอะไรได้อ่า skill ที่สองจับล็อก skill ที่สามตู้มนี่เลยทุกคน โอ้โห ล้มกันเป็นแถบ คือต่อ combo ได้เลยนะครับ เขาแบบล้มแบบไม่สามารถเดินได้เลยอ่ะ อืม เดี๋ยวลอง skill Q skill Q ไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคน เฮ้ย skill Q มันมี เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน skill Q มี เฮ้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โคตรเท่ เฮ้ย ทุกคน คือทุกคนอ่ะ ให้กด Q อย่างเดียวนะครับ อย่าไปกดคลิกขวา Q เออผมไม่ได้ใช้อาวุธมั้ง มันเลยต้องกด Q อย่างเดียว ใช่ใช่ใช่ทุกคน ใช่ เอ่อ skill Q กับ skill C หรอ skill C เนี่ยทุกคน skill C ผมมันชอบ bug อะแต่ว่าผมคิดว่านะ skill C กับ skill Q มันคล้ายๆกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู skill Q อีกรอบหนึ่ง skill Q ไป อ่านี่ทุกคนนี่คือ skill Q นะครับปึ๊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 บโอ้โหทำ damage ต่อเนื่องครับอ่าโห ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอ่าดูดูดูอือหือโคตรเฟี้ยวอะ ผมชอบมากเลยนะครับเฮ้ยทุกคนนี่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  โอ้โหโคตรเท่คือผมชอบตรงที่ว่ามันเท่นะครับอ่าอาจจะใช้ประโยชน์ได้ไม่มากนะจากที่ผมดูจาก skill แล้ว คือ skill ที่สองเขาก็ stun แค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ skill ที่สามก็แป๊บเดียวเหมือนกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอาไปเล่นเป็นแบบว่าเอาไว้ต่อ combo นะครับที่ไม่ใช่ combo หลักของเราอ่ะผมก็แนะนำอยู่นะครับ มันสามารถใช้ได้อยู่เหมือนกัน นี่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 อือหือทุกคนดูดิทุกคนดูโอ้โหโคตรเท่อ่าแล้วดู skill Q เฮ้ยไม่ใช่ skill Q skill C นะครับทุกคน skill C มันชอบ bug อะผม แต่ที่ผมดูนะครับ มันก็อ่าเหมือนกันเลยนะครับ skill C กับ skill Q แต่ผมดูดูแล้วอะ skill Q มันโอเคนะครับ มัน cooldown โคตรเร็วอะทุกคน คือแบบมันสามารถขี่ได้รัวๆเลยอะเนี่ยเนี่ยทุกคนดูปึ๊บขี่ได้อีกละ <laughs> ฮ่าเป็นไงโคตรเท่ดูหน้าดูหน้าอ่าเป็นไงโอ้โหโคตรเท่เลยขี่นก เออทุกคนผมก็ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการตีธรรมดานะทุกคนการตีธรรมดานะครับอ่าตอนตีธรรมดาทุกคนดูนะครับ มันจะเป็นตีระยะไกลนะทุกคนนี่นี่นี่ทุกคนดูเป็นไงโคตรเท่อะอ่ามันจะเป็นคือถ้าทุกคนดูดีๆ มันจะเป็นนกนะครับ คือตอนเราตีธรรมดามันจะเป็นนกเอ่อไปขัด skill ศัตรูได้นะอ่าเอาไว้ขัด skill ศัตรูได้นะครับ ทุกคนดูเนี่ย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 ทุกคนดูดิเออใช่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 ทุกคนมันเป็นนก ทุกคนดูครับฟิวปล่อยนกปล่อยนกฟิวใช่ใช่ใช่ทุกคนใช่ การตีธรรมดามันจะเป็นนกนะครับ นี่ทุกคนดูปึ๊บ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 นี่แล้วก็เป็นการตีระยะไกลด้วยนะครับเฮ้ยทุกคนใช้ได้ใช้ได้อ่าผมว่ามันก็ใช้สามารถเอาไปใช้ พี วี พี ได้ดีอยู่เหมือนกันนะอ่าทุกคนดูแล้วก็กด skill Q นะครับอ่าเอาไว้ป่วน skill ศัตรูได้นะปึ๊บ เออ <laughs> ทุกคนโอเคครับมันดีมากเลยนะอ่าเดี๋ยวตีธรรมดาตีธรรมดา ปล่อยนกนะครับ ตีธรรมดาเป็นการปล่อยนกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยทุกคนเหมือนมันจะล็อกศัตรูด้วยนะอ่าเดี๋ยวลองปาเฉียดๆนะครับปึ๊บอ่าทุกคนดูดูดูปึ๊บมันจะโค้งไปหาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวลองแบบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองอย่างนี้ดูปึ๊บ ใช่ใช่ทุกคนมันจะโค้งไปหาศัตรูนะครับเฮ้ยโคตรดีอ่ะเหมือนเป็นการล็อกอ่ะทุกคนดู ฟิวเฮ้ยโคตรดีโอเคครับทุกคนคือรีวิวก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่าโอเคฮะทุกคนคือว่าอัปเดตนี้นะครับเขาก็ได้เพิ่มเอ่อตระกูลมาแค่ตระกูลเดียวนะทุกคนแต่ว่าเขาก็ได้ปรับ balance นะครับปรับ balance พวกเอ่อ พวกตระกูลเก่าๆนะอ่ะอย่างทรายเหล็กนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าเขาปรับอะไรทรายเหล็กนะครับเขาจะปรับในเรื่องของโหมดนะครับคือมันปรับเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนอ่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาปรับอะไรมาบ้างแต่ที่รู้มีทรายเหล็กแล้วหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะ skill โหมดของทรายเหล็กนะครับเดี๋ยวทุกคนดูหน้าตาของ skill นะครับอ่าเดี๋ยวทุกคนดูนะครับกด C คลิกขวา C ปึ้มทุกคนดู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 เป็นไงครับเขาจะเป็นการทุบนะแล้วก็ปาขึ้นทรายเหล็กไปรอบๆตัวนะครับมันจะเป็นแฉกๆนะทุกคนเดี๋ยวดูอีกทีนึงอ่าที่เห็นชัดๆเลยก็คือทรายเหล็กนะครับที่เขาทำการปรับรูป skill ปึ๊บอีกทีนึงปุ้มโอ้โหโคตรเท่อ่า อย่างนี้เลยโอเคครับรีวิวก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเคฮะทุกคน skill ที่ผมรีวิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเออโดยรวมแล้วนะครับเขาก็สามารถเอาไป พี วี พี ได้นะครับเพราะว่าการตีธรรมดามันเป็นตีระยะไกลใช่ไหมทุกคนคือเวลาเขาชาร์จจักระนะครับหรือไม่ก็ประสานอินอะเราตีธรรมดาไปมันสามารถ cancel skill ได้นะคือแบบมันดีมากเลยอะโคตรเฟี้ยวโอเคฮะทุกคนคือถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ